ปี และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการจัดงานในรอบ สอง ปี หลังจากที่ได้การงดงานเนื่องจากสถานบุคลากรร่วมด้วยช่วยกันจัดสถานที่จนมีสีสันสวยงามค่ะ
และ
Today, the event was organized in the theme of Colorful Party. As you can see the multicolored decoration at the front of the party. Our Suphamon Samphan Colorful Party has been held continuously every year, and this year, in two thousand twenty-three, is the first time after two years of the physical distancing rule due to the spread of COVID nineteen. In this year, we made it all the most special by holding the event at the school dome and stage decorated by teachers and school staff.
ดิฉันขออนุญาตนำเรียนกำหนดการจัดงานสุภมนสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบ Colorful Party คร่าวๆดังนี้ค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกา รับลงทะเบียนเข้างานสุภมนสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบ เวลา สิบแปดนาฬิกา พิธีเปิดงานสุภมนสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบ Colorful Party ประธานกล่าวเปิดงาน มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ผู้ปกครองให้การสนับสนุนโรงเรียนตลอดระยะเวลา เก้า ปีถึง สิบ ปีมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่ชนะเลิศการแข่งขันทักษะวิชาการ และประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนเอกชน ระดับจังหวัดและระดับประเทศ การแสดงร้องเพลงไทยสากลโดยเด็กหญิงพรชยาภาอุทัยศรี และการแสดงสุดพิเศษชุดเปิดงาน โดยคณะครูโรงเรียนอนุบาลสุภมน การแนะนำตัวครูและบุคลากร และการแสดงของนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
สำหรับการแสดงของเราในค่ำคืนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชุดการแสดงค่ะ ซึ่งทางคณะครูและนักเรียนต่างฝึกซ้อมกันมาอย่างดี งานสุภมนสัมพันธ์ได้จัดทำขึ้นตามประเพณีของโรงเรียน เพื่อเป็นการประเมินพัฒนาการของนักเรียนทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา และในพิธี ท่านผู้รับใบอนุญาต คุณสุภมนไรเบล รับฟังคำกล่าวรายงาน มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ผู้ปกครองให้การสนับสนุนโรงเรียน ตลอดระยะเวลา เก้า ปีถึง สิบ ปี ขอกราบเรียนเชิญนายธนวินสาลิน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสุภมน ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานสุภมนสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบ Colorful Party ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
Ladies and gentlemen, now it's time for school liaison Missus Supamon Label to present certificate to the parent who support our school for nine years and ten years. And it's time for Mister Thanawin Saling, Director of Supamon School, in front about the objective for twenty Supamon Sampan Colorful Party. Please welcome.
อนุบาลสุภมลการศึกษาสงเคราะห์ได้จัดงานสุภมลสัมพันธ์ขึ้นเป็นประจำทุกปีและในปีนี้คณะกรรมการจัดงานได้มีความยินดียิ่งที่จะนำเสนอแนวคิดของงานในรูปแบบสีสันสดใส ภายใต้ภายใต้ชื่องาน Colorful Party โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการประเมินพัฒนาการของนักเรียนด้านร่างกายอารมณ์และสังคม สอง เพื่อให้นักเรียนได้มีความกล้าแสดงออก สาม เพื่อให้ครูนักเรียนผู้ปกครองและศิษย์เก่าได้มาพบปะร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์กับทางโรงเรียน สี่ เพื่อเป็นการจุดประกายความสามารถที่แฝงอยู่ในตัวนักเรียนและเปิดโอกาสให้กับนักเรียนได้ทดลองทำสิ่งต่างๆอย่างอิสระ สำหรับงานสุภมลสัมพันธ์ปีนี้มีจำนวนนักเรียนเข้าร่วมงานทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบสี่ คนจำนวนครู สามสิบห้า คนบุคลากร ยี่สิบเอ็ด คนและผู้ปกครองนักเรียนอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งขณะนี้ทุกท่านได้พร้อมเพรียงกันในงานนี้แล้วบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานสุภมลสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบ พร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ปกครองที่ให้การอุปการะคุณโรงเรียนตลอดระยะเวลา เก้า ปีและ สิบ ปีขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ กราบเรียนผู้ปกครองนักเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและสวัสดีคณะครูบุคลากรตลอดจนนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ดิฉันรู้สึกยินดี และปลาบปลื้มใจที่ได้เห็นท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมาร่วมงานนี้อย่างล้นหลาม ความร่วมมือ ใดๆไม่เท่าความร่วมมือของผู้ปกครอง นะคะผู้ปกครองของเราโรงเรียนของเรา ได้ให้ความร่วมมือในทุกกิจกรรมอย่างดียิ่งดังที่ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนธนวินสาลินได้กล่าวไปแล้วนั้น จากวัตถุประสงค์ของการจัดงานสุภมลสัมพันธ์ดังที่กล่าวมานั้น กิจกรรมต่างๆล้วนส่งเสริมความรักความสามัคคี ให้แก่นักเรียนในทุกระดับ ทำให้นักเรียนของ
เราได้มีความกล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าทำสมกับ นโยบายการจัดงาน ด้วยนโยบายที่ว่าการพัฒนานักเรียนพัฒนาผู้เรียนด้านอารมณ์สังคมและสติปัญญา การจัดงานขึ้นมาในครั้งนี้เพื่อเป็นการทดสอบความสามารถของบุตรหลานของทุกท่านว่า ช่วงแรกของการเปิดภาคเรียนนั้นลูกๆของท่านมาโรงเรียนมีความกล้าแสดงออกเพียงใด และเมื่อมาเรียนแล้วครบปีการศึกษาแล้วลูกๆของท่านมีการพัฒนาขึ้นตามสมควรอย่างเหมาะสมตามวัย ดิฉันขอชื่นชมคณะทีมงานที่ได้มีความตั้งใจจัดงานนี้ขึ้นมาและขอชื่นชมความร่วมมือต่างๆที่เกิดขึ้นในงานนี้ไม่ว่าจะความร่วมมือจากการจัดงานของคณะกรรมการความร่วมมือของคณะครูและนักเรียนที่ได้ร่วมฝึกซ้อมการแสดงนี้มาเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งเดือน ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาท่านทราบหรือไม่ว่าลูกๆของท่านทุกคนมีความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ เพราะในงานครั้งนี้ของเราได้มีการแสดงบนเวทีแห่งใหม่ มีโดมมีสถานที่ มีลานกีฬาอเนกประสงค์ที่เหมาะสม อย่างยิ่งต่อการจัดงานในครั้งนี้นะคะอย่างไรก็ตามดิฉันก็ขอให้การจัดงานในครั้งนี้เป็นงานที่ทำให้ลูกๆของเราทุกคนได้รับความสุขสมกับที่ลูกๆมีความตั้งใจฝึกซ้อมการแสดง และขอขอบคุณคณะครูและกรรมการทุกท่านที่ได้ตั้งใจจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการ สนอง สนับสนุนให้ลูกของเราได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่สมกับที่ ผู้ปกครองได้ไว้วางใจให้ได้ดูแลลูกหลานของท่านท่านผู้ปกครองที่เคารพคะวันนี้ ในบริเวณโรงเรียนของเราทุกที่ทุกจุดมีแต่ผู้ปกครองและนักเรียนและท่านผู้มีเกียรติที่หลากหลายบางท่านบินมาจากต่างประเทศบางท่านตั้งใจมาจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาชมลูกๆของเราแสดงเพื่อที่จะมาชื่นชมลูกๆของเราว่ามีการพัฒนาไปถึงระดับไหนฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกท่านอย่าคลาดสายตานะคะการจัดงานในวันนี้โรงเรียนของเราก็ยังมีการบริการทั้งผู้ที่นั่งโต๊ะ จองโต๊ะมาและผู้ที่ไม่ได้จองโต๊ะจึงไม่มีใครน้อยหน้าใครถ้าท่านทานไม่อิ่มหรือมีข้อบกพร่องประการใดสามารถเขียนคอมเมนต์ได้หรือแจ้งกับครูของเราที่สวมเสื้อสี สีแดงนะคะในวันนี้ได้นะคะเพื่อให้เราได้รับการพัฒ นาต่อไปในครั้งหน้า และบัดนี้ถึงเวลาแล้ว ดิฉันขอเปิดการจัดงานสุภมนต์สัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบ เพื่อให้ท่านได้รับชมการแสดงของลูกหลานของท่าน และชื่นชมผลงานของลูกของท่าน ณ บัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองที่นักเรียนได้รับทุนการศึกษานะคะ เตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีในเวลานี้ด้วยนะคะ
ให้กับนักเรียนที่ผู้ปกครองให้การสนับสนุนโรงเรียนตลอดระยะเวลา เก้า ปีถึง สิบ ปี มีทั้งหมด ยี่สิบ ท่าน โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มจากผู้ที่ให้การสนับสนุนโรงเรียนมาตลอดระยะเวลา สิบ ปี ลำดับที่หนึ่ง เด็กหญิงกัญญพัฒน์ศรีจันทร์สุข พร้อมผู้ปกครองสอง เด็กชายจุลศักดิ์คำสืบ พร้อมผู้ปกครองสาม เด็กหญิงกัญญารัตน์อินกกพึ่ง พร้อมผู้ปกครองสี่ เด็กหญิงภัทรวดี ณ วงศ์วิเศษ พร้อมผู้ปกครองและห้า เด็กหญิงพัชราพรโคตรภูเขียว พร้อมผู้ปกครองลำดับต่อไป ผู้ที่ให้การสนับสนุนโรงเรียนมาตลอดระยะเวลา เก้า ปี มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ ลำดับที่หนึ่ง เด็กชายภัทรดนัยอุรากุล พร้อมผู้ปกครองค่ะสอง เด็กชายอนาวินโคสุวรรณ พร้อมผู้ปกครองสาม เด็กหญิงปวีธิดาสวัสดิ์รักษ์ พร้อมผู้ปกครอง สี่ เด็กหญิงนันชพรศรีทจันทร์พร้อมผู้ปกครองค่ะ ห้า เด็กหญิงสุภาวดีแสนเพลียพร้อมผู้ปกครอง หก เด็กหญิงนินทิดาภูมิคอนสารพร้อมผู้ปกครอง เจ็ด เด็กหญิงอภินดากุลดาพร้อมผู้ปกครองค่ะ แปด เด็กชายนนทกรงามกระโทกพร้อมผู้ปกครองค่ะ เก้า เด็กชายเอกรัตน์ปัดคำพร้อมผู้ปกครอง สิบ เด็กหญิงพัชยมนขำพระนางพร้อมผู้ปกครอง สิบเอ็ด เด็กชายปัญญาวุฒิเวียงชัยภูมิ พร้อมผู้ปกครอง สิบสอง เด็กหญิงปนัดดาสมีกลางพร้อมผู้ปกครอง สิบสาม เด็กหญิงวันวิสาสีทองแดงพร้อมผู้ปกครอง สิบสี่ เด็กชายปวริศเมืองพันธ์พร้อมผู้ปกครอง
ลำดับต่อไปขอเชิญท่านประธานมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่ชนะการแข่งขันทักษะวิชาการและประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนเอกชนระดับประเทศมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง รางวัลเหรียญทองการตอบปัญหาสังคมศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เด็กหญิงสิริการริจนาและเด็กหญิงกิ่งการเชื้อสิริครูผู้ฝึกซ้อมนายยุทธการวิจิตรศรี สอง รางวัลเหรียญทองการแข่งขันร้องเพลงไทยสากลหญิงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เด็กหญิงพรชยาภาอุทัยศรีครูผู้ฝึกซ้อมนายธนากรศรีธรรม ลำดับต่อไปเป็นการมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่ชนะการแข่งขันทักษะวิชาการและประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนเอกชนระดับจังหวัดมีรายชื่อดังนี้ค่ะ หนึ่ง รางวัลเหรียญทองการเล่านิทานประกอบสื่อประเภทเดี่ยวระดับปฐมวัยเด็กหญิงกนกทิพย์ประพฤสโรครูผู้ฝึกซ้อมนางสาวเกตวรินโตทรายมูล สอง รางวัลเหรียญทองการตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เด็กหญิงกัญญพัฒน์ศรีจันทร์สุขเด็กหญิงสิริสวภาเชยโพและเด็กหญิงชยาลินมิ่งมากครูผู้ฝึกซ้อมนางสาวสุพรรณีการเลิศ สาม รางวัลเหรียญทองการแข่งขันโคดดิ้งระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เด็กหญิงวิวิลัญญาพลภูงาและเด็กชายภัทรดนัยอุลากุลครูผู้ฝึกซ้อมนางสาวอัมพรแสงโคตรมา สี่ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขัน Spelling Bee ประเภทหลักสูตรสามัญ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เด็กชายมงคลลุนอุดม ครูผู้ฝึกซ้อม นางสาววิชุดาจันจวง หก รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เด็กชายไทยชินอิมามุระ ครูผู้ฝึกซ้อม นายธนวินสาลิน เจ็ด รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคณิตคิดเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เด็กชายวัชรเกียรติปีกสันเทีย ครูผู้ฝึกซ้อม นางสาวรุ่งฤดีภูศรี แปด รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคณิตคิดเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เด็กหญิงนันชพรศรีทจันทร์ ครูผู้ฝึกซ้อม นางสาวทิพวรรณนิคม เก้า รางวัลเหรียญทอง การเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เด็กหญิงสุภาพรวงภูธร ครูผู้ฝึกซ้อม นางสาวกัญญารัตน์แพงไทย สิบ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เด็กชายณัฐวิทย์สารเงิน ครูผู้ฝึกซ้อม นางสาววีรวรรณพงษ์พันธ์ สิบเอ็ด รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เด็กหญิงปวีณรัตน์เวียงทอง ครูผู้ฝึกซ้อม นางสาวพรทิพย์บุญมา และ สิบสอง รางวัลเหรียญทอง การผูกเงื่อน เดินทรงตัว และโยนบอล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เด็กหญิงกนกนัทถังวิเชียร เด็กหญิงปวีธิดาพรหมทอง เด็กชายตะวันอัครา เด็กหญิงธัญชนกชาติชำนาญ เด็กชายพีรพันธ์เพียรอดวงศ์ และเด็กชายยงวุฒิศรีโปดก ครูผู้ฝึกซ้อม นางสาวดารารัตน์ทาประหลัดค่ะ และอีกหนึ่งรางวัลนะคะ รางวัลเหรียญทอง การคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามเด็กหญิงปิยพรบุญมา ครูผู้ฝึกซ้อม นางสาววิภารัตน์ผิวนางาม
สำหรับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้รับใบอนุญาต คุณสุภมนไลเบล ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในงานสุภมนสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบ และขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนายธนวินสาลิน ที่ให้เกียรติกล่าวรายงานต่อประธานในงานสุภมนสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบ ขอเชิญทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ